สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการถอยจอดแบบ 90 องศานะครับถอยจอดแบบโดยที่ด้านข้างไม่มีเส้นทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะครับเป็นที่จอดโล่งๆเลยนะครับเราจะมีวิธีการกะระยะยังไงเราจะมีวิธีการดูยังไงว่าเข้าได้ไม่ได้เราจะมีวิธีการ สังเกตยังไงนะครับเมื่อเราถอยมาแล้วนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ ไปดูวิธีการกันเลยครับ นะครับทีนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการนะครับ จอดรถโดยที่นะครับ สถานที่จอดนะครับไม่มีเส้นตีด้านข้างนะครับก็จะ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับ เดินหน้ามานะครับเดินหน้ามาปั๊บนะครับ นะครับทีนี้นะครับ เราจะเข้าจอดตรงซองนี้นะครับซองนี้นะครับซองนี้นะครับ มีรถจอดอยู่ด้านนี้นะครับเราจะเว้นช่องว่างไว้ช่องหนึ่งนะครับเพื่อเปิดประตูนะครับเราจะเข้าช่องนี้นะครับ ทีนี้นะครับก็อย่างที่ผมเคย สอนไว้นะครับคือเมื่อเราจะเอาช่องนี้นะครับเราแน่ชัดแล้วว่าเราจะเอาช่องนี้นะครับเราก็เดินหน้านะครับ ให้เราตรงกับช่องนี้นะครับแล้วก็ เบนออกซ้ายนะครับเมื่อเบนออกซ้ายแล้วเราก็จะถอยหลังนะครับ ถอยหลังเข้ามาซองนี้นะ ถ้าจำง่ายๆก็คือด้านหลังนะครับจะมีเสา มีเสาไฟอยู่นะครับเสาส่อง เสาไฟเล็กๆตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจอดตรงนี้นะครับ ซองนี้เลยนะครับ วิธีในการจอดนะครับ เราจะไม่มีเส้นนะครับมันไม่มีเส้นเนี่ยนะครับเราจะสังเกตตรงไหนนะครับ ทริคง่ายๆนะครับในการจอดซองนะครับ ที่ไม่มีเส้นนะครับเราก็จะอาศัยอย่างนี้ครับนี่ครับ อาศัยลูกหนอนนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะเนี่ยครับลูกหนอนนะครับเนี่ย ตรงนี้นะครับเนี่ยลูกหนอนเนี่ยครับ เราใช้ปลายนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับถ้าเราจอดหันหลังเข้านะฝั่งซ้ายถ้าเราหันจอด เข้าตรงนี้จะเป็นฝั่งขวาของเรานะถ้าเราถอยหลังเข้านะครับเราจะใช้ปลายสองข้างนี่แหละครับให้เป็นประโยชน์ในการกะระยะนะครับโดยใช้นะครับ กล้อง ใช้กระจกมองข้างทั้งฝั่งขวานะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับในการส่องนะครับแล้วก็เทียบนะครับเทียบตัวถังรถเรานะครับกับตัว ปลายลูกหนอนทั้งสองปลายนะนี่คือทริคในการจอดซองที่ไม่มีเส้นนะ เดี๋ยวเราเมื่อเราวิเคราะห์กันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับนะครับ นะครับเราเดินหน้ามานะครับเดินหน้ามาปั๊บนะครับนะครับเดินหน้ามาปั๊บนะครับเดินหน้ามาเรื่อยๆนะครับซองนี้เราจะเข้าเราก็ต้องมาจอดที่ซองนี้นะครับจอดให้เรามีปุ๊บให้ตัวเราตรงนะครับ ตัวเราตรงกับซองนะครับเมื่อตัวตรงกับซองแล้วนะครับปุ๊บนะครับเราหมุนซ้ายให้หมดครับหมุนซ้ายแล้วก็เดินหน้าไปครับปุ๊บนะครับ เดินหน้าไปครับ เดินหน้าไปนะครับเรามองกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับเราจะเข้าซองฝั่งขวาใช่ไหมเรามองกระจกข้างฝั่งขวานะครับให้เรามองเห็นซองที่เราจะเข้านะครับนะครับ ปึ๊บนะครับ เมื่อเราเห็นนะครับเห็นซองที่เราจะเข้าแล้วใช่ไหมครับเราก็คืนล้อตรงครับปึ๊บนะครับ คืนล้อตรงนะเมื่อคืนล้อตรงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับปึ๊บปึ๊บ นะครับถ้าเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับ ก็ใช้กล้องมองหลังช่วยในการถอยจอดนะครับอันนี้จะง่ายมากนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีกล้องมองหลังนะครับทีนี้นะครับถ้าเพื่อนๆบอกโอ้พี่ตั้มรถผมมันก็อายุเยอะแล้วนะครับยังไม่มีกล้องมองหลังเลยนะครับหรือว่าพี่ตั้มคะรถหนูมันไม่ใช่ตัวท็อปอ่ะมันไม่มีกล้องมองหลังอ่ะไม่เป็นไรครับถ้ารถเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับก็ใช้กล้องมองหลังไปในการจอดอันนี้ก็คือง่ายเลยนะครับใช้กล้องมองหลังมองไปนะครับกะระยะไปส่วนเพื่อนๆนะครับที่ไม่มีกล้องมองหลังนะครับทีนี้นะครับเราก็ต้องมาใช้นะครับ กระจกมองข้างฝั่งขวา กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับในการจอดนะครับทีนี้นะครับเราจะเข้าฝั่งขวาใช่ไหมครับ ซองอยู่ทางฝั่งขวาของเราเราก็ต้องใช้กระจกมองขวานะครับทีนี้นะครับเราใส่เกียร์ R เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ หมุนขวาให้หมดเลยครับค่อยปล่อยรถไหลไปครับหมุนขวาไปนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดีๆครับนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดีๆครับค่อยๆปล่อยไหลไปครับนะครับค่อยๆปล่อยไหลไปนะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาดีๆนะครับ นะครับค่อยๆปล่อยไหลไปครับ นะครับ ค่อยๆดูดีๆครับจัดทรงดีๆนะครับหมุนพวงมาลัยคืนมั่งซ้ายมั่งนะครับ ดูดีๆนะครับเมื่อถึงจุดนี้นะครับ เราดูนะครับ นะครับเราเห็นว่านะครับ ด้านท้ายเรานะครับ ด้านท้ายของเรานะครับจ่อเข้าแล้วนะครับจ่อเข้าแล้วนะครับเราเริ่มเห็นนะครับเห็น ตัวลูกหนอนนะครับจากฝั่งขวาเล็กน้อยนะครับให้มันโผล่มาเล็กน้อยนะปึ๊บ พอมันโผล่มาเล็กน้อยปึ๊บประมาณนี้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ขนาดตัวลูกหนอนนะพอเราเห็นแบบนี้นะครับเราไปดูฝั่งซ้ายมั่งนะครับฝั่งขวาเราเจอให้มันเหลือเล็กๆอย่างนี้นะ ทีนี้ครับ เมื่อตรงแล้วนะครับเราก็ถอยมาตรงๆเลยนะครับนะครับดูจากกล้องมองหลังนะครับถ้าเพื่อนรถถ้ารถเพื่อนๆนะครับมีกล้องมองหลังนะครับก็เช็คนะครับว่าเส้นสีแดงนะครับหรือว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับขนานกับตัวลูกหนอนนะครับ ขนานกันนะครับ ก็คือแนวนี้นะครับ แนวขวางเนี่ยนะครับ มันขนานกันนะครับ เราก็ ถอยตรงๆไปได้เลยนะสำหรับเพื่อนๆที่มีรถ สำหรับรถเพื่อนๆที่มีกล้องมองหลังนะครับ แต่ถ้ารถเพื่อนๆไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ก็ต้องอาศัยนะครับนี่ครับ อาศัย นะครับ ตัวลูกหนอนนะในการ เช็คระยะนะครับว่า ใช้ตัวลูกหนอนนะครับ เช็คนะครับว่าฝั่งนี้เลยมานิดนึงนะครับ เราก็มาดูฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายก็เลยมานิดนึงนะครับระยะที่เท่ากันนะ <coughs> ระยะที่เท่ากันนะครับ เมื่อระยะทั้งสองฝั่งที่เราเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเท่ากันนะเราก็ถอยตรงๆมาได้เลยนะครับนะครับนี่ครับถอยมาตรงๆได้เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ ถอยตรงๆปึ๊บนะครับ เราจะถอยไปปึ๊บให้ล้อหลังชนลูกหนอนปั๊บ เมื่อถอยเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็ ใส่ตัว P นะครับใส่เกียร์ P นะครับ ทีนี้นะครับ เราลงไปดู นะครับว่า เมื่อเราจอดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราลงไปดูว่าข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราลงไปดูกันครับ นะครับ เมื่อเราลงออกมาจากรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูครับว่าตรงไหม เห็นไหมครับ ตรงเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ เห็นไหมครับว่าทางฝั่งขวาของเรานะครับ เมื่อเราเข้าไปนั่งในรถนะ ฝั่งขวาของเรานะครับ ลูกหนอนนะครับ เลย ตัวถังรถมาหน่อยนึงนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วทีนี้นะครับ เรามาดูฝั่งซ้าย ถ้าเรานั่งในรถนะครับ ฝั่งซ้ายของเรานะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ปั๊บนะครับ โอ้นะครับ ทางฝั่งซ้ายของเรานะครับ ถ้าเรานั่งในรถนะครับ ลูกหนอนด้านหลังก็จะเลยรถมาประมาณหนึ่งเห็นไหมครับ ในระยะที่เท่ากันนะครับ ระยะที่เลยมานะครับ ก็นิดนึงประมาณเท่ากันกับฝั่งนู้นนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราจอดรถแล้วนะครับ ก็จะได้พอดีเลยนะครับ นี่แหละครับในการจอดรถนะครับ โดยที่นะครับไม่มีเส้น บอกระยะให้เรานะครับ เราก็ใช้ ลูกหนอนด้านหลังนะครับ เป็นการบอกระยะนะว่าเราต้อง ใช้ ลูกหนอนเนี่ยนะครับที่เขามีเนี่ยให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยการประสานงานกับกระจกมองข้างนะครับ ทั้งฝั่งขวานะครับ ถ้าเรานั่งในรถนะกระจกมองข้างฝั่งขวาแล้วก็กระจกมองข้างฝั่งซ้ายนะครับ แต่ถ้ารถเพื่อนๆมีกล้องมองหลังนะครับ ก็ใช้กล้องมองหลัง อันนี้ก็จะง่ายหน่อยสำหรับรถที่มีกล้องมองหลังนะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีกล้องมองหลังก็ต้องใช้กระจกมองข้างนะครับ ให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยการส่องดูนะครับนี่ครับ ตัวลูกหนอนนะครับ ถ้ารถเพื่อนๆนะครับ มองไม่เห็นก็ปรับกระจกให้คว่ำลงนะครับเราก็จะมองเห็นระยะนะครับ ระหว่างตัวล้อนะครับ ตัวถังรถแล้วก็ลูกหนอนนะครับ ในการกะระยะนะ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมอธิบายนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้สั้นๆนะครับ นะครับเมื่อเรานะครับขับรถมาปั๊บนะครับสมมติว่าซองที่เราจะเข้าอยู่ทางฝั่งขวานะครับเราขับมาปั๊บนะครับเราก็เล็งนะครับเราต้องเล็งนะครับเราเล็งว่าเราจะซองไหนนะครับเมื่อเราเล็งเรียบร้อยแล้วว่าฉันตั้งใจจะซองนี้แหละนะครับหนูตั้งใจจะซองนี้แหละนะครับเราก็ขับไปปุ๊บนะครับเราก็ขับเลยไปครับเลยซองที่เราจะไปนะ1ซองครับนะครับไม่ใช่ซองมาม่านะไม่ใช่ซองกาแฟนะครับ <laughs> นะครับเลยไป1ซองครับผมเลยไปปุ๊บนะครับเลยซองที่เราจะจอดไป1ซองปุ๊บเราก็จอดครับ ให้ตรงกับตัวเรานะครับเมื่อตรงกับเราปุ๊บนะครับเราหมุนซ้ายให้หมดครับหมุนซ้ายแล้วก็เดินหน้าไปครับปุ๊บนะครับพอเดินหน้าไปนะครับเราก็มองกระจกฝั่งขวานะเราจะจอดรถที่ฝั่งขวาเราก็ต้องมองกระจกฝั่งขวานะครับมองกระจกฝั่งขวาปุ๊บเราเห็นซองที่เราจะเข้าปุ๊บเมื่อเราเห็นเรียบร้อยปุ๊บ เราก็หมุนพวงมาลัยให้คืนให้ล้อตรงนะครับเมื่อล้อตรงเสร็จแล้วเราก็ถอยมาครับถอยมานิดนึงนะครับเราก็หมุนขวาให้หมดนะครับหมุนขวาให้หมดปุ๊บนะครับเราก็ดูนะครับดูซองนะครับดูซองว่า ซองที่เราจะเข้านะครับเราก็ดูนะครับดูถอยถอยถอยมาปั๊บเราก็ดูว่าให้ตัวรถ ตัวถังรถเรานะครับ ให้บังลูกหนอนนะครับน้อยที่สุดนะครับเมื่อบังลูกหนอนเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูฝั่งซ้ายครับว่า กระจกฝั่งซ้ายเรานะครับเห็นตัวลูกหนอนไหมนะครับถ้าไม่เห็นเราก็ทำการจัดทรงนะครับหมุนซ้ายหมุนขวาอาจจะเดินหน้านะครับเดินหน้าไปให้ตรงปุ๊บนะครับเดินหน้าตรงไปแล้วนะครับเราก็ ก่อน เราถอยมาใช่ไหมครับเราถอยมาแล้วเราถอยมาเรียบร้อยแล้วนะครับปั๊บ เราก็คืนล้อตรงแล้วก็เดินหน้าไปนะครับเมื่อเดินหน้าไปปุ๊บเราก็มองซ้ายมองขวานะครับดูว่าให้ตัวลูกหนอนเนี่ยนะครับโผล่มานะครับจากฝั่งขวากับฝั่งซ้ายเนี่ยให้มันเท่ากันนะครับมันโผล่มาเท่ากันซึ่งนะครับไอ้ลูกหนอนเนี่ยนะครับในสถานที่ต่างๆมันยาวไม่เท่ากันนะเพื่อนๆก็ต้องระวังนะบางที มันสั้นนะครับสั้นมากๆนะครับเราก็ต้องดูดีๆบางทีถ้ามันยาวเลยออกมาก็อันนั้นโอเคครับอันนั้นจะโอเคเลยนะครับแต่ถ้ามันสั้นนะครับมองไม่เห็นเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับก็ต้องดูดีๆกะดีๆนะครับ ในการกะก็ใช้กระจกมองข้างนี่แหละครับเราดูให้ลูกหนอนนะครับมันโผล่มานะครับถ้ามันโผล่มาถ้าลูกหนอนมันสั้นใช่ไหมครับมันก็จะโผล่มาจากท้ายแป๊บนิดนึงครับนิดนึงให้ความนิดนึงนี่แหละครับเราก็ให้มัน balance เท่ากับนิดนึงฝั่งซ้ายด้วยนะครับให้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ยมันเท่ากันนะครับมันจะโผล่มานิดเดียวนะครับมันก็ต้องนิดเดียวเท่ากันนะครับ เมื่อเรากะเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ามันเท่ากันครับเราก็ถอยมาตรงๆเลยครับปั๊บนะครับการที่เราจะถอยนะครับโดยที่ซองไม่มีเส้นนะครับทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่เราต้องปรับตัวเข้ากับที่จอดนะดังนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ไปจอดแน่นอนครับว่า มันอาจจะไม่ตรงนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะไม่ต้อง อะไรมากมายนะครับ เมื่อมันไม่ตรงเราก็ต้องจัดทรงนะครับจัดทรงเดินหน้าแล้วก็ถอยใหม่นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับมันมีรถจอดอยู่ข้างๆเราก็ใช้รถข้างๆเป็นแนวทางในการจอดนะ แต่ถ้านะครับมันเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็นโล่งๆไม่มีเส้นนะครับ มีแค่ลูกหนอนอย่างเดียวนะครับ เราก็ต้องใช้ลูกหนอนนี่แหละครับ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับ ถอยมาปุ๊บนะครับ ถ้าถอยมาแล้วมันไม่ตรงนะครับ ซ้ายกับขวามันไม่เท่ากันนะครับ ฝั่งความยาวของลูกหนอนที่โผล่มาไม่เท่ากัน ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ เดินหน้าแล้วก็ถอยเข้าใหม่ครับนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ เพื่อนๆนะครับ ก็ลองนำไปเป็นแนวทางนะ ลองนำไปปฏิบัติแนวทางที่ผมไกด์ก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ เพราะว่า สถานที่แต่ละสถานที่ไม่เท่ากันนะครับตัวลูกหนอนความยาว ความสั้นเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องนำปรับไปใช้ก็เอาของผมไปเป็นแนวทางสำหรับมือใหม่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการถอยจอดนะครับ โดยที่ไม่มีเส้นทั้งสอง โดยที่ไม่มีเส้นนะครับ แบ่งเลนนะแบ่งช่องทั้งสองฝั่งเลยนะ เป็นที่โล่งๆเลยมีแค่ตัวลูกหนอน อยู่ด้านหลังอย่างเดียวนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับ ในการถอยจอดนะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็สรุปว่านะครับเราต้องใช้ลูกหนอนด้านหลังนี่แหละครับ เป็น guideline เป็นเส้นนำทางให้เราเข้าจอดได้ตรงซองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะในการถอยจอดนะครับ แล้วก็คิดว่าจะมี ประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ในการถอยจอดนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวตามต่างจังหวัดนะครับ แล้วเจอสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ลองนำวิธีผมไปปรับใช้ดูนะครับ ด้วยการใช้ลูกหนอนนี่แหละครับ ให้เป็นประโยชน์แล้วก็ กล้องมองข้างของเรานะครับทั้งฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับ ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจอดนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเด็ดๆนะครับคลิปดีๆเทคนิคดีๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ